อ่า
หลงเข้ามาหาป้าหน่อยลูก
เออ แล้วมันแล้ววันนั้นอ่ะเหมือนว่าแบบจะฝากจะฝากอยู่นะเข้า บี จี เนี่ยแต่ฮานะบอกไม่เอาเพราะว่าโควต้าเต็มเนี่ยตามที่พี่เมรีพูดเลยผมก็ได้ยินเหมือนกัน
อ่าพี่ได้ยินที่พี่ฮานะเคยมาคุยกับพี่ทีหนึ่งแล้วแต่ว่าพี่งงว่า
แต่ประโยคนั้น
คือตอนนี้ฮานะเป็นคนตัดสินใจเลือกแก๊งแล้วหรือว่ายังไงมันมันอยากรู้ว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
มัน มันไม่ใช่ครับแต่เหมือนประมาณว่าพอฮานะตอนแรกฮานะเป็นคนแย้งแล้วเหมือนกับว่า บี จี เขาก็มี concept ว่าแบบว่าถ้ามีคนไม่โอเคอ่ะเขาต้องฟังเหตุผลกัน
อยู่นะมาแล้วพี่เดี๋ยวให้คุยกันเลยผมมารอฮานะมาดีกว่า
อ่าอ่า
ติพี่มารีเขามีเรื่องคุยด้วยอ่ะกับพี่อ่ะ
ได้ว่าไงมาริ
เขาเขาบอกเรื่องสำคัญด้วย
มาริว่าไง
ธุระธุระเยอะอีกแล้ววะ
มาเสิร์นว่างปะขอเวลาแป๊บนึง
ว่าไง ได้สิ
ยูน่าเอาไปก่อนลูก
เรื่องครอบครัวชัวร์พี่
แล้วคุยตรงนี้เหรอ
จะคุยตรงไหนอะว่าสะดวกตรงไหน
คุยข้างนอกไหมคุยข้างนอกก็ได้ไหม
เออต้องตรงตรงนี้นะพี่เออตรงนี้แหละ
คุยตรงนี้แหละคุยตรงนี้แหละ
เอาขอข้างในดีกว่า
อ่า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 
เออพี่ไปคุยข้างนอกจะเสือกยังไงอย่างทั้งนั้นนะ
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
เดี๋ยวเป็นผู้ชมที่ดีเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นผู้ชมที่ดี
อันนี้ถ้าสมมติมีใครมีความเห็นอะไรบอกมารีได้นะมารีเครียดมากเลย คือตอนเนี้ยยูนะกับฮานะเขามีเรื่องบาดหมางอะไรกันในใจก็ไม่รู้คือตอนแรกมารีก็ไม่รู้หรอกว่ามันร้ายแรงขนาดไหนแต่ว่า มัน มันมาแสดงออกให้เห็นในตอนที่ยูนะกลับมานั่นแหละค่ะก็คือ ก็คือเรื่องเรื่องที่ตอนแรกอ่ะเหมือนบีจีเขาก็ชวนยูนะเข้าอะไรเงี้ยถ้าถ้ายูนะกลับมาก็มาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อย่าเลยพี่ประนอม
อ่าแล้วไง
เหมือนทุกคนก็โอเคแต่พอยูนะกลับมาจริงๆอ่ะเอ่อวันที่รับรู้ก็คือมาริโทรบอกฮานะว่าเออน้องกลับแล้วนะเดี๋ยวให้ให้น้องเข้าไปอยู่ บี จี อะไรเงี้ย แล้วฮานะก็ตอนแรกอ่ะฮานะบอกมาริว่า เออไม่ได้อะไรเงี้ยมันตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ผู้หญิงมันครบโควต้าแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอามาริก็พอจะเข้าใจเหตุผลแต่หลังจากนั้น
อ่าฮะ อ่า
มันมีเหตุผลอื่นมาก็คือเป็นเหตุผลแบบว่า หนูเป็นห่วงน้องไม่รู้ว่าน้องจะไหวไหมไม่อยากให้น้องลำบากไม่อยากให้น้องเครียด ซึ่งจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยมันมันตัดสินแทนกันไม่ได้เพราะว่า อามาริก็เคยเห็นว่ายูนะจริงๆยูนะก็ขยัน แล้วอีกอย่างหนึ่งฮานะก็เคยแบบว่าโดนคนอื่นมองว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกแต่สุดท้ายฮานะก็ยังทำได้ทำไมไม่ให้โอกาสน้องอะไรเงี้ย มาริก็มองอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอีกอีกเรื่องหนึ่งที่มาริไม่ค่อยเห็นด้วยก็คือ
อ่าฮะ
คือฮานะออกตัวแบบค่อนข้างจะแรงมากว่าแบบประมาณแบบถึงขั้นว่าถ้าถ้ายูนะเข้ามาก็สลับสล็อตฮานะออก ออกออกเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ดุย ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วซึ่งพูดต่อหน้าน้องแล้วแล้วน้องอ่ะคือมาริก็บอกว่าเฮ้ยถ้าฮานะคือฮานะบอกฮานะรักน้องในแบบของฮานะ เป็นห่วง นั่นนี่มาริก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะหนูก็ไม่ควรจะออกตัวเองให้ยูนะเขาได้ยินแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
อืมอืม
คือฮานะก็บอกว่าเขามีเหตุผลของเขาแล้วก็พูดไปหมดแล้วถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คือตอนนี้หนูไม่มีเวลามานั่งคิดเรื่องอะไรหนูต้องโฟกัสแต่เรื่องแก๊งนั่นนี่
แปดแปดสี่เอาอ่ะนุกไปยัง สิบสี่เจ็ดหลัง
คือแล้วแบบคือยูยูนะก็เสียใจแต่พอมาริพูดไปยูนะฮานะก็จะใช้คำพูดเดิมก็คือมาริมองแต่มุมน้องไม่มองมุมฮานะเลย
หลังมันโพยาได้นะพี่
แล้วมาริก็ถามว่าเราจะทำยังไงจะปล่อยไปอย่างนี้เหรอฮานะก็บอกว่าตอนนี้หนูกับน้องอ่ะห่างกันสักพักไปก่อนดีกว่า
แสดงว่ามาริคิดว่าต้องมีทะเลาะกันเรื่องอื่นถูกปะ
คือมาริไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรแต่พอมาริถามฮานะฮานะก็บอกว่ามันไม่เหมือนเดิมมานานแล้วมีแต่ว่า ก็ไม่ได้มีอะไรหนูก็ยังรักน้องอะไรคือไม่รู้อะคือมันคำตอบไม่ชัดเจนอะแล้วคือ
ครอบครัวพี่แม่งมันดีว่ะ
มาริก็เครียดว่าแบบตัวเองเป็นแม่ใช่ปะ
บังไม่เอาพี่
เราจะให้ลูกแบบเป็นอย่างนี้กับ ไม่รู้ดิคือมาริว่าตอนเนี้ยฮานะกำลังแบบ เหมือนก็อ่ะก็โฟกัสแก๊งมาริก็เข้าใจแต่คือเรื่องครอบครัวคือเขาก็แบบ แสดงออกแบบนี้มาริก็ว่ามัน
แปลก
ก็เสียใจอ่ะอืม แต่อันเนี้ยแล้วแต่ความเห็นนะเฉินนะแบบ มาริก็แค่แบบต้องบอกว่าเฉินก็เป็นพ่อไง
รอแป๊บนึง
เชี่ยบังไม่เอาพี่
เห็นไหมโจ โจ
ฮัลโหลฮัลโหลฮานะอยู่ไหนลูก
ไ
มาหาปลาที่บ้านดูไว้หน่อยตอนนี้เลยเร็ว
สุดท้ายคนเราก็มีจุดอ่อนเห็นปะ
จริงครับพี่
ๆบอกให้มาหาก็มาไม่ต้องถามเยอะเร็ว
คนได้แต่มันไม่สามารถคุมคนที่เขา
ๆอันนี้ตอนนี้นะ
คนเรามันมีจุดอ่อนเสมอน้องจำไว้
โจมาข้อความที่พี่ส่งให้
อ๋อ อันนี้คือจุดอ่อนพี่เฉินเหรอพี่
นั่นแหละคือจุดอ่อนของมัน
มึงนินทาเฮียเสียงดังวะ
พี่บังคำคำเมื่อกี้คมมากเลยครับพี่
ไม่ไปนินทาตรงนู้นวะ รอบนึงเรียกฮานะแล้วรอบนึง
เมลลี่
อ่าแล้วยูนะไปไหนแล้วเรียกยูนะมาสิเรียกยูนะมาก่อน
โอเคครับ
เป็นไงโจ
คือเหมือนยูนะเขาไม่ค่อยอยากคุยแล้วเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นตัวปัญหาเขาคือว่าสไตล์เขาอะ
จริงครับพี่บัง
แต่วันนั้นที่ผมไปสภาตอนนั้นน้ำน้าถาม
ยูนะหนูมาหาป้าหน่อยลูก
อ่า
หนูเข้ามาหาป้าหน่อยลูก
แล้วมันแล้ววันนั้นอ่ะเหมือนว่าแบบจะฝากจะฝากอยู่นะเข้า บี จีเนี่ยจะหานะบอกไม่เอาเพราะว่าโควต้าเต็มเนี่ยตามที่พี่เมรีพูดเลยผมก็ได้ยินเหมือนกัน
อ่าพี่ได้ยินที่พี่ฮานะเคยมาคุยกับพี่ทีหนึ่งแล้วแต่ว่าพี่งงว่า คือตอนนี้ฮานะเป็นคนตัดสินใจเลือกแก๊งแล้วหรือว่ายังไงมันมันอยากรู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ใช่ครับแต่เหมือนประมาณว่าพอฮานะตอนแรกฮานะเป็นคนแย้งแล้วเหมือนกับว่า บี จี เขาก็มี concept ว่าแบบว่าถ้ามีคนไม่โอเคอ่ะเขาต้องฟังเหตุผลกัน
อยู่นะมาแล้วพี่เดี๋ยวให้คุยกันหน่อยมารอฮานะมาดีกว่า
ประมาณเนี้ย
อายุนะไหนลูกว่าไงเป็นไงบ้าง เอาไหนเล่าให้ป้าฟังกันสิ
ลูกพี่มีมีมีไม้แดงด้วยเมื่อกี้ผมเห็นโคตรเฟี้ยว
เรื่องแก๊งนี่มันยังไงอะลูกทำไมมันยังไง
เอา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 
โทรศัพท์ใครวะมึงรับไปดิ
เอ้ยมึงรับโทรศัพท์เถอะ
ระวังระวังแชท
โอ้ยเฮียไม่เปิดสั่นไหมสั่น
เดินมาคุยดิมา อ่ะไหนไหนอยู่นะว่าไปลูกมันทำไมมันยังไง
มีคนวิ่งตามมาด้วยเนี่ยคนมีโทรศัพท์เนี่ย หายละ
อ่ะยังไงลูกว่าไง
ตอนแรกหนูอาจจะเข้ามีทีเพราะแบบหลายๆคนชวนไงแบบ
อืม
เกลทีมอะไรเงี้ยชวนมาตลอด
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วทีนี้ พอมาตอนนี้มันไม่ได้เข้าตอนแรกฮานะให้เหตุผลว่าผู้หญิงเต็ม
ผู้หญิงเต็มอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ มาอีกวันหนึ่งก็คือเหมือนแบบไม่อยากให้หนูเข้ากลัวหนูรับแรงกดดันไม่ไหวกลัวหนูฟังไม่ไหวอะ
อืมแล้วแล้วหนูรู้ไหมว่าเขาส่งเงินแก๊งกันเท่าไหร่
รู้
อ่าแล้วซึ่งหนูก็คิดว่าไหวแน่ถูกไหม
ใช่แต่หนูก็โตไปแล้วแต่หนู ไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้แล้วนะปล่อยปล่อยผ่านแล้ว
อ่าแล้วหมายถึงว่าป้าอยากรู้ว่ามีทะเลาะอะไรก่อนกันก่อนหน้านี้ไหม
ก่อนหน้านี้มีทะเลาะเรื่อง ตอนตั้งแต่ตอนเนี้ยตอนซีแปดอะที่แบบว่าฮานะจะมาแลกรถฟูเรียมีกับซีแปดหนูอะ
อ่าแล้วทะเลาะกันยังไงอ่ะ
แล้วทีเนี้ยก็คือ หนูจำได้ว่ามีบอกว่าซีไอรถฟูเรียเมียมีขอคืนไปนานแล้วแต่มียังไม่ได้คืนหนูก็เลยแบบไปถามมีว่าเออเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่าว่าฮานะจะเอามาแลกซีแปด มีก็บอกไม่รู้ ก็เลยไม่ได้ให้ แล้วก็ ทะเลาะกันเลยกับมีกับฮานะทะเลาะกันเลย
ก็เรื่องตั้งแต่ตอนนั้นแหละอาเฉิน แต่ไม่รู้ว่าฮานะเขาโกรธยูนะหรือเปล่าใช่
เรื่องยืมรถอะเหรอ
แต่ตอนนี้เมลี่ก็คือไม่ได้เอาคืนก็เอาไว้ที่ลูกหมด ก็ไม่ได้เอาคืนแล้วอะแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบฮานะโกรธยูนะหรือเปล่า
ก็ดูแล้วก็น่าจะโกรธปะ
ตั้งแต่นั้นมาเวลาเจอหน้าหนูก็จะแบบคุยอะไรอย่างเงี้ย เวลาหนูทักไปก็แบบมีอะไรแบบเหมือนแบบไม่ค่อยอยากคุยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ในมุมป้าป้าคงคิดว่าแบบเป็นพี่น้องกันแล้วทำไมถึงแบบไม่ให้กันหรือเปล่า
หนูอะให้แต่แบบ หนูตอนนั้นมันก็รถมีไงเพราะหนูจำได้แบบว่าแบบมีเคยพูดกับหนู
ไม่ มารีพูดอย่างนี้อาเฉินมารีบอกว่า ไม่ต้องไปให้เพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขานิสัยเสียตอนนั้นมารีเป็นคนบอกลูกเองว่าอย่าไปให้เพราะว่า คือเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม่ได้คืนอ่ะอย่างน้อยเอาของมารีไปก็ไม่เป็นไรไง
อ่ะแล้วมาริได้บอกฮานะไหมเนี่ยเหตุผลเนี่ย
นึกออก คุยกันต่อหน้าเลยตอนนั้นอ่ะคุยกันหมดเลยบอกว่า มีเอง มารีบอกไปหมดแล้วว่าเป็นมีเองที่ไม่ให้ไม่ใช่ยูนะนะ
งั้นเฉินว่าอาจจะเป็นไปได้นะเรื่องเนี้ย ว่าเหมือนอาจจะแบบ
ก็เฉินแต่ว่ามันไม่รู้ดิมาถามแล้วเขาก็บอกว่ามัน
ก็เขาไม่อยากพูดหรือเปล่า
ลองถามดูก็ได้เฉินลองถาม ไม่รู้
ฮานะอาจจะแบบไม่อยากพูดไง
ก็ถึงขนาดแบบไม่อยากให้น้องเข้าแก๊งเลยเหรอมัน ไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมันน่าจะแบบถ้าในความคิดของเฉินนะเฉินแค่คิดว่า คือฮานะคงจะมองยูนะว่าแบบเป็นพี่เป็นน้องกันถูกไหมล่ะแล้วแบบว่าคือแค่มันแบบมันอาจจะเป็นแค่เรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าอ้าวทำไมพี่น้องถึงงกกันล่ะ แล้วกลายเป็นว่าพอ
ไม่แต่มารีมาบอกเรานะว่ามารีเป็นคนไม่ให้เอง
ก็เข้าใจแต่หมายถึงว่า แต่หมายถึงแบบในมุมของแบบพี่น้องอะอย่างน้อยแบบถ้าเกิดว่าแบบ ยังไงมันก็คุยกันได้ปะในความหมายอะที่ฉันคิดว่านะแค่คิดว่านะ
ครับลองถามลูกดูก็ได้
ถูกไหมล่ะถึงแบบเอาพ่อแม่อ่าพ่อแม่บอกไม่ให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องคุยกันได้มันก็ได้ปะ เฉินเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นมุมนี้หรือเปล่า ฮานะเลยอาจจะมองว่าแบบยูนะขี้งกก็เลยเอ้าก็เลยตัดปัญหากัน
แต่ตอนแต่ตอนนั้นสรุปด้วยก็คือฮานะไม่เอาเองใช่
ก็ฮานะก็เหมือนกับตัดตัดตัดปัญหาอะไรเงี้ยแบบเอ้าไม่ให้ก็ไม่ให้ไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อาจจะเป็นไปได้
ถูกไหมล่ะก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วซึ่งมันก็เลยต่อเนื่องมาจนที่ ปอก็เห็นเคยพูดอยู่นะว่าแบบเอ้ยจะเอาน้องเข้าแก๊งแต่ทำไมอยู่ดีณวันนี้ไม่เอาแล้วแล้วแบบยืนยันแบบว่าไม่ยังไงก็ไม่เอายังไงก็ไม่ได้ ซึ่งก็ถามว่าโควต้าผู้หญิงในแก๊งเต็มแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวปะ มันดูเหตุผลมันดูแบบ ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แล้วซึ่งปัญหาคือคนในแก๊งทุกคนก็เห็นด้วยแต่
แต่อย่างนั้นมารีก็มองนะ
ทำไมฮานะกลับไม่เห็นด้วยทั้งที่เป็นพี่เป็นน้องกับยูนะแท้
อืม พอ พอหนูแบบพูดไปว่าเออยังไม่ได้ให้ลองฟาร์มหรืออะไรเลยแบบเออทำไมไม่ดูกันก่อนฮานะก็บอกว่างั้นเอายูนะเข้าเดี๋ยวฮานะออกเอง
ๆก็นั่นน่ะสิเนี่ยป้าถึงว่ามันแปลก
อืมหนูไม่รู้
มันมันผิดปกติอะที่ที่มันควรจะต้องเป็นอะมันมันผิดปกติแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ฮานะเคยพูดเองว่าเออจะเอายูนะไปอยู่ด้วย แต่ทำไมณวันนี้ถึงไม่เอาแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวลองคุยดู
ไงต้า ลูกพี่มึงอะต้าครอบครัวหันษาว่าต้า
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.